指揮官さん、何かご用ですか？
นี่แมรี่น่ารัก ใครก็ได้ช่วยอนุเคราะห์ผมทีผมอยากได้คอม ผมอยากเล่น Dead or Alive Venus Vacation ผมอยากเห็นสาวๆตีวอลเล่ สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับอาซูเรนครับ แน่นอนครับว่าผมกลับมาเล่นเกมนี้ทั้งทีเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรใหญ่โตแน่ๆครับ ใช่ครับ มันก็คือการที่ เอ แอล เนี่ยได้ collab กับ Date A Live ครับ เรียกได้ว่าเป็นเมะเรื่องแรกๆที่ผมได้ดูเลยนะ
指揮官さん、お疲れです。
แล้วก็ชอบมากด้วยครับ
マリーがマッサージしてあげます。
พอรู้ว่า จะมี collab แบบนี้เนี่ยผมก็ตั้งตารอสุดๆ โดยตัวละครจาก Date A Live ที่เข้ามาในเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด หก คนด้วยกันครับ และมี สาม ใน หก คนนี้เนี่ยที่เราสามารถได้แบบฟรีๆด้วยนะ ไม่ต้องไปสุ่ม แต่อาจจะแบบต้องใช้เวลานิดหน่อย ลำแรกเนี่ยก็จะมาแบบแพ็คคู่ครับ ก็คือ สอง พี่น้องยาใหม่เนี่ยก็มาเป็นเรือลำเดียวกันเลย ทำไมรูปมันเล็กจังวะ โดยเราเนี่ยสามารถแลกได้ที่ร้านค้าอีเวนต์นะครับ ในราคาแค่ แปดพัน เท่านั้นนะ แล้วก็น่าจะมี drop ในด่านอีเวนต์ด้วยนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ รวมไปถึง สอง คนนี้เนี่ยเราสามารถ สุ่มหาได้ด้วยนะ แต่แน่นอนว่าเราก็จะไม่อยากให้พวกนางเนี่ยออกมาตอนที่เราสุ่มหานะครับ คนถัดมาเนี่ยน่าจะเป็นขวัญใจของใครหลายคนเลย คุรุมินั่นเองครับ ตัวนางเนี่ยจะพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือตอนที่เราเข้าเกมมาเนี่ยมันจะแจกคุรุมิมาให้เลย แต่ต้องบอกว่าคุรุมิที่ได้มาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นคุรุมิแบบชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าเราทำ quest ของนางไม่เสร็จแล้วอีเวนต์มันจบก่อนเนี่ย นางก็จะหายไปเลย วิธีที่จะทำให้คุรุมิอยู่กับเราแบบถาวรเนี่ยก็ไม่ยากครับ แค่เก็บแต้มตรงนี้ให้ครบนะ เออ กดมาตรงนี้ เช็ค reward นะครับ มันก็จะขึ้นมา เนี่ย แค่เก็บให้ครบแค่พันแต้มนะครับ เราก็จะได้ตัวนางแบบถาวรแล้ว แล้วก็สามารถเก็บแต้มต่อไปได้เรื่อยๆ สองพัน สามพัน สี่พัน มันก็จะได้ตัวซ้ำมาอัพตัวของ ยูคุรุมิด้วยนะครับ จำชื่อไม่ได้ ซึ่งไอ้แต้มตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้จากการลงพวกด่านต่างๆนะครับ มันก็จะมีเขียนบอกตรงนี้เนาะว่าเป็นแบบ Main Campaign Stage After Chapter สาม แล้วก็พวกด่านอีเวนต์นะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาคุรุมิลงไปในกองเรือ ที่เราจะเอาไปลงด่านด้วยเนี่ย มันก็จะได้แต้มโบนัสเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็นแต้มอีเวนต์โบนัสอ่ะ อืม ก็คือมันจะได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดไออีเวนต์แบบนี้เนี่ยมันจะชอบเก็บแต้มได้แค่แบบทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แต่ถ้าขยันเนี่ยยังไงก็เก็บทันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยอยู่ถึงวันที่สามธันวานู่นเลย แล้วก็อีกคนนึงครับ คนนี้เนี่ยผมดีใจมากที่เกมเนี่ยให้เราสามารถเก็บนางได้แบบ ชัวร์ๆเลย ก็คือโยชิโนะครับ เป็นตัวละครที่ทำให้ผมดู Date A Live เลยนะ เหมือนช่วงที่ผมเริ่มเป็นโอตาคุแรกๆเนี่ย ผมจะชอบพวกสาวผมฟ้าเป็นไรไม่รู้ ตัวโยชิโนะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคุโรมินะครับ ก็คือ แค่เก็บแต้มอีเวนต์ให้ครบตรงนี้นะครับเนี่ยแค่เก็บถึงหมื่นเนี่ยก็จะได้ตัวของ โยชิโนะมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเก็บต่อไปเรื่อยๆจน สองหมื่น สี่หมื่น แล้วก็หกหมื่นก็จะสามารถได้ตัวซ้ำมาอัพโยชิโนะได้นะครับ ไม่ต้องใช้บูรินทองนะ โดยไอ้แต้มอีเวนต์ตัวนี้ก็จะเป็นแต้มอันเดียวกับที่เราเอาไปแลกไอ้สองพี่น้องยาไมนั่นแหละ ก็จะเป็นแต้มที่เราสามารถเก็บได้ตามพวกด่านอีเวนต์แล้วก็ mission event นั่นเองนะครับ ก่อนจะไปดูตู้สุ่มเนี่ยแวะมาดูที่เฟอร์นิเจอร์ใหม่ใน dorm กันซะหน่อยละกัน ก็จะมี ของใหม่นะครับที่เป็นธีมภายในตัวยานเฟล็กซินัสเนาะใช่ไหมวะ มันชื่อชื่อยานชื่อนี้ใช่ไหมหรือผมจำผิดวะ ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมซื้อเลยละกัน เพราะว่าเงินผมเหลือพอดี จัดไป buy on นี่แล้วก็เอาไปจัดไปเลย จัดรอตัวละครตัวละครยังไม่มา แต่ว่าเราจัดไปก่อน มันมันจัดยังไงวะ ลืม มูปะ อ๋อ นี่ไงนี่มันเลิกธีมได้เลยนี่ Airship มันเขียนว่า Airship Interior มันไม่เขียนชื่อให้ด้วย แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันคือ Fraxinus เออ ชื่อมันชื่ออะไรใครจำได้ช่วยบอกผมด้วยนะ เอาละฮะ ทีนี้เราก็มาที่ main ของคลิปนี้กันครับ ตู้สุ่มเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวละครที่เราสามารถสุ่มหาได้นะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีสองพี่น้องยาไมเหมือนอย่างที่บอกไปนั่นแหละเนาะ ส่วนอีก สาม คนที่เหลือเนี่ยก็จะมีตัวของโอริงามิ โคโทริ แล้วก็โทกะนั่นเองครับ คือยังไงผมอ่ะก็อยากเก็บให้ครบนะ แต่ด้วยทรัพยากรที่มีค่อนข้างจำกัดนะครับ ถ้าจะมาแค่คน สอง คนจริงๆเนี่ย ผมขอเป็นโอริงามิไม่ก็ โคโตรินะ อืม คือโคโตริกับโยชิโนะเนี่ยเป็นสองตัวละครที่ผมชอบที่สุดแล้วในเดทอะไร ถ้าไม่นับภาค The Movie นะ เพราะถ้านับเนี่ยยังไงมายุริก็กินขาด คือเป็นตัวละครที่ เหมือนถ้าจำไม่ผิดบทก็ไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ไม่ได้พูดเยอะด้วย เออ แต่ว่าแบบพูดทีทำผมน้ำตาไหลอ่ะ ส่วนโอริงามิเนี่ยก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากว่าทำไมถึงอยากได้ ใช้แค่คำเดียวก็พอ ก็คืออลัง เออ <laughs> โอเค มาเริ่มกันที่ multi แรกครับ เออ ตอนนี้โทกะงอนแล้วนะ ไม่พูดถึงนางเลย <laughs> อุ้ย ผมยังไม่ได้ดูเวลาสร้างเรือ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 ลิ้นผัดลิ้นรัวไปหมดแล้ว ยังไม่ได้ดูเวลา สร้างเลยนะ ว่ามันเป็นยังไง สองสิบสามนี่ใช่ปะ โหลดด้วย อาจจะใช่นะ แบบเรือลาดตระเวนเบาอะไรอย่างงี้ ลาดตระเวนเบามันก็เป็นไอ้สองพี่น้องนั่นดิ
ここは
อู้
私のいた場所とは別の世界。
เรือบรรทุกเครื่องบินมันใช้แค่นี้เองเหรอวะ
理解した。うろたえていても始まらない。
มาลำแรกเลยวะ
事態の解決に尽力する。
โลแรกก็ได้เลยนะ เออ
私は飛び市折り紙。
元エーエスティー一等陸曹。
โอ้โหพูดยาวซะด้วย
あなたの所属と階級は？
เออผมไม่มีตำแหน่งครับ <laughs> ผมไม่มีตำแหน่งอะไรทั้งนั้นครับ สองชั่วโมงสามสิบใช่ปะ
少年。
เนวาดา
お前が指揮官か
วิจิต้าเหรอ มันอ่านยังไงอะ
い？よし。
แต่เมื่อกี้ถ้าใครได้ดูได้สังเกต art ตัวของโยชิโนะกับโคโตริดีๆเนี่ย จะเห็นได้ว่า
あんたが
มันใหญ่มากเลยนะ เออ ไม่ใช่
お姉さん
ไม่รู้ไปได้นัตสึมิ
し
buff ให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยิ่งไอ้ skin นางสองคนนี่คือแบบ เบลเลอร์เบล่า แต่ของโยชิโนะมันยังพอแบบ
少年、
ดูดีอยู่อะของแต่ของโคโตริมันดูแบบ
あんたが。
มันดูไม่ใช่โคโตริยังไงไม่รู้ นี่ผมอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอเคอัดอยู่
指揮官さん。
อืม หรือ multi นี้จะหมดแล้ว เพราะมันออกไปแล้วไง เออ
あんたが指揮。
เท่านี้ก็จะเหลืออีกแค่สองลำใช่ไหม งั้นผม finish on เลยแล้วกัน เราไปต่อ multi สองกันครับ
ロンドン級。
เอ้า เรือเต็ม เป็นปัญหาทุกครั้งจริงๆนะไอเรือเต็มเนี่ย <laughs> เออผมต้องพยายามแบบทำให้มันถ้ามันขึ้นเตือนขึ้นมาแล้วแบบทำให้คลิปมัน
少年。
flow แบบเราตัดไอ้ตรงนั้นออก ให้แบบคนดูไม่รู้ว่า เอ้ย ตรงนี้มันกำลังไปไอ้นี่เรือไปย่อยเรืออยู่นะอะไรเงี้ย หนึ่งชั่วโมงห้านาทีนี่น่าสนใจ แต่ไม่โหลดไม่ใช่ฮะ
くらえ。
เอาเบอร์ครอมบี
あら。ん？
นอร์ทแฮมตัน ผมไม่อยากกด finish on ผมอยาก
少年。
ลุ้นไอ้เวลาเนี่ย เออคือที่ผมไม่ดูเวลาสร้างมาก่อนก็เพราะส่วนหนึ่งก็เพราะอย่างนี้นะ อยากลุ้นเวลาสร้าง
ロンドン級ジェイジェイ。
แบบว่าเวลาสร้างมันจะเกี่ยวข้องกับตัวเรือหรือเปล่า
少年、あんたが。
ตัวแบบอย่างตัวละคร collab แบบโทกะอย่างเงี้ยอาจจะแบบเกี่ยวข้องกับเลขสิบอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยสี่ชั่วโมงสิบนาทีเมื่อกี้อาจจะใช่ก็ได้นะเว้ย แต่โทกะมันเป็นเรือลาดตระเวนหนักมันไม่น่าใช้เวลาสร้างนานขนาดนี้ไหม เฮ้ยแต่โหลด โทกะ เอ้าไม่ใช่ไอ้เหี้ยใครเนี่ย
すみません、
รีเวน
急いでたらぶつかっちゃって。
การแก้แค้นของโทกะเหรอ
指揮官閣下ですか？
แค่แบบก็แค่ไม่พูดถึงนิดๆหน่อยๆเองก็พูดถึงอยู่นะมันไม่ใช่ไม่แบบไม่พูดถึงเลยแค่แบบไม่ได้พูดเยอะเท่าคนอื่นท่านนี้
指揮官。私はネバダ級。
ที่เหลือไม่น่ามีแล้วอะอ่ะ ข้าม
はは。
โอ้อาโอบะทั้งคู่เลย มัลติที่สามแต่ผมผมว่า ผมไปย่อยเรือก่อนเออ มามาเพื่อความสบายใจต่อจากนี้ผมจะ ไปย่อยเรือก่อนแล้วค่อยมาสุ่ม หนึ่งชั่วโมงสามสิบหมดเลยวะเฮ้ยหนึ่งชั่วโมงแปดแปดนาทีครับ
はじめまして。
มันจะเป็นใครไปได้ ผมว่าน่าจะโคโตริ แต่โคโตริมันเป็นเรือประจันบานปะถ้าจำไม่ผิด หรืออะไรสักอย่าง มันเออมันไม่น่าใช่อ่ะ ใครวะเนี่ย
何者だ。敵ではないようだが。
โทษนะ Heavy Cruiser แบบใดแบบใด
ここは私のいた場所とは違う世界なのか。
โอ้ยแต่ว่า เออว่ะเอ้ยเดี๋ยวใช่เหรอวะ
どうりで見覚えのないものが多いのです。
มันหนึ่งชั่วโมงแปดนาที แต่มันก็จะเป็นหนึ่งศูนย์แปด
私の名はヤマガミ
ใช่ไหม มันคือวันที่
とても大切な名なので覚えておいてほしい。
นั้นใช่ไหม เออ ผมเข้าใจถูกใช่ไหมวะหรือผมจำผิดวะ
しばらくの間世話になるぞ。
สิบเดือนแปดใช่ไหม โทกะโทกะ
ところで、お腹が空いたのだが、何か食べるものはないか？
อืม โอเค เหลืออีกคนเดียวเหลืออีกคนเดียว เฮ้ย ดูท่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน ไม่เปลืองนะเนี่ย สี่ชั่วโมงห้านาทีใช่ไหม
はじめまして。
เอาให้ครบเลยได้ไหม เอ้ย ไม่โหลดแฮะ ไม่ใช่
指揮官様、
นี่เอจัง
比叡はもっと偉い方。
น่ารัก แต่ ไม่ใช่ เฮ้ย สี่ สี่ชั่วโมงยี่สิบห้า
はは。
แต่มันไม่น่า มันไม่น่าเป็นเลขแบบนี้หรือเปล่าวะ อาจจะเป็นแบบวันเกิดโคโตริ
私はあの場が。
แล้วนางเกิดวันอะไรวะ เหลือไม่น่ามีแล้ว เพราะมันออกไปแล้วรอบหนึ่งไง เออ มัลติหนึ่งมันน่าจะแบบ แค่นี้หรือเปล่า
ロンドン級。
ลอนดอน นอร์แทมป์ตัน
私はネバダ級戦。
นั่นไง โอเค นี่ แค่ผมไม่พูด คนดูก็ไม่รู้แล้วว่า เมื่อกี้ผมไปย่อยเรือมา เมื่อกี้มันเหมือนมันสี่ชั่วโมงสองวิเลยวะ แต่มันไม่โหลดนี่หว่า
少年。
โอ้นี่มาได้มาได้ แล้วกูก็ไม่เคยจำเลยไอ้พวกเรือแบบ เวลา เวลาสร้างของพวกเรือแบบ ระดับ เทาๆ ฟ้าๆ <coughs> โอ้ มาอีกแล้วเนาะ นอร์ฟอล์กเต็มไปหมดเลย ทำไมมันดูเกลือวะรอบนี้
君はこの艦隊。
น่าจะแบบ ดีมาติดต่อกัน
はじめまして。
มันมันก็ไม่ได้ติดต่อกันนะ มันเหมือนเป็นช่วง รอบนี้มันอาจจะไม่ดีแล้วก็ได้ มันมันแหลกๆเมื่อกี้
指揮官。
ผมคิดไปเองหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ามันตัดคลิปผมเองนะ โอ้ยังยังยัง สี่ชั่วโมงสิบนาทีไม่น่าใช่
はじめまして。
โอเค ฟินิชเลยแล้วกัน
あなたが指揮官。
ขออีกลำเดียวโคโตริ เอ้า นี่ฉันพยายามทำให้มันไม่ขึ้นเตือนแล้วนะ เออ แต่ว่า collab รอบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูแปลกใหม่ดีนะ
私は
คือผมไม่รู้อะว่ามัน เออ เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบมาเล่นเกมนี้ตลอดเวลาขนาดนั้นอะ แต่ว่าที่ผ่านมาไอ้ collab เนี่ยมันไม่เคยมาแบบ เอส อาร์ ล้วนอย่างนี้นะ <laughs> ผมไม่เคยเห็นนะ
私は
แล้วคือหลังจากที่ได้โทกะกับ โอริงามิไปก็
指揮官さん。
เหมือนกือไปเลยอะ
ヘイ、指揮。
เค้นมาอีกละ
私はレナ。
เฮ้ยสามชั่วโมงห้านาทีใช่ไหม
ロンドン級の
แล้วมันจะเกี่ยวโคโตริยังไงวะ สามชั่วโมงห้านาที เฮ้ยโหลด ใช่ ใช่แล้ว ครบแล้ว ใช่ ใช่หรือเปล่าวะ จะไม่ดีใจเกอร์ใช่ไหมเนี่ย หลุด rate มาแบบเอ็มเดนอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
ここは
โอเค แต่เอ็มเดนก็อยากได้นะ
フラクシナスとの通信も途絶え、
โอเค สวยมาก
まさか次元の壁でも越えたっていうの？とにかく現状を把握しないと。あ、
เห็นไหมนางโคตรใหญ่เลยดูดิ แต่มันซูมไม่ได้ไงอ๋อมันดู
ちょっといい？
ซูม ตรงนี้มันซูมไม่ได้เหรอเสียดายวะ
私は小鳥、いつか小鳥。学生で通じるかしら。悪いんだけど、ちょっと話を聞かせてくれない？
สบายใจแล้ว <laughs> ที่เหลือก็ไปตามเก็บอีก อีกสามคนที่เหลือ เออ หรือจะมีโผล่มาตรงนี้ด้วยเลย
あんたが指揮官
ไอ้ยาไม <laughs> ฮะ
あんたが指揮、ん？
อ๋อแต่มันไม่โหลดเนาะเออ
少年、
ถ้ามันเรือใหม่มันต้องโหลดโอเค
あんたが私の指揮。
นี่ ฉันอาจจะไม่พูดถึงเธอเยอะก็จริง แต่ว่าฉันเอาเธอมาปิดคลิปเชียวนะ โอกะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ ถ้ามีโอกาสอะนะ ขอให้โอแมงโก้จงสถิตอยู่กับทุกท่านครับ
完了の印がついているぞ。確認しなくていいのか？
บ๊ายบาย อย่าแย่งพูดสิ ขอสักนิดหน่อยเถอะ
ん？どうした？汚れているところでもあったか？
มันก็ไม่ได้มีอะไรเปื้อนหรอก แค่อยากลองจับดูเฉยๆ